สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้ วันอังคารที่ 17 ธันวาคมกับผมโค้ชเก๋นะครับ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth
มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้นะมันจะเป็นสัปดาห์ที่แบบกลางเดือนแล้วก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ volume เนี่ยอาจจะเริ่มไม่ได้เยอะมากนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเทลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคนแต่ว่าเมื่อวันจันทร์เปิดสัปดาห์มาเนี่ย แรงซื้อยังน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับแรงขายที่ทุบลงมารวมถึงปิดเป็น doji ด้วยนะครับบ่งบอกถึงความลังเลแหละความลังเลที่นี้หมายถึงว่าแรงซื้อแรงขายค่อนข้างจะใกล้ๆกันนักลงทุนมอง ทั้งซื้อทั้งขายพอๆกันนะครับปริมาณที่พอๆกันทำให้ยังไม่ได้มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ชัดเจนมากๆนะครับจึงเกิดเป็นแท่งโดจิแล้วก็ทำให้วันนี้เนี่ยมุมมองการเทรดเนี่ยออกได้ทั้ง2ทิศทางคือลงต่อหรือขึ้นต่อก็ได้นะครับใน Time Frame Day เหมือนจะเห็นว่าราคาเนี่ยยก low ยก high ก็จริงนะครับแต่ว่าก็ติดต้าน 2,720 และปรับตัวลงมาแรงพอสมควรรวมไปถึงนะครับมีโอกาสจะมองเป็น sideway ต่อได้ไหมก็ยังคงมองได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะจับตาเพิ่มเติมนะครับก็คืออาจจะต้องมองหาแรงซื้อแรงขายบริเวณนี้เพราะว่าใน Time Frame เล็กเนี่ยก็มี demand ที่ support เราไว้อยู่เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวไปดูที่ Time Frame 4 ชั่วโมงกันเลยนะใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ภาพที่เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับก็จะเห็นแนวรับ 2,500 2,650 นะครับที่เป็นแนวรับค่อนข้างจะ ชัดเจนมากๆและตอนนี้ราคาพยายามยืนเหนือแนวรับชุดนี้โดยมี demand ก้อนนี้นะครับที่ support ไว้นะครับของ 4 ชั่วโมงนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือถ้าราคาเนี่ยลงปรับตัวลงมาแถวใน demand นี้นะครับและจะมีพฤติกรรมทองหรือมีสัญญาณของ Classic Divergence นะครับในชุดของ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็มีมุมมองว่าสามารถเข้าเทรด buy ได้นะครับอาจจะลงมาลึกก็ได้นะถึงแถวประมาณ 2530 นะครับคือกรอบมันกว้างมากๆนะครับทุกคนแล้วก็กรอบนี้ด้วยซึ่งมันกว้างอ่ะจะบอกว่าจะเล่นทั้ง2กรอบเลยมันก็คุมเกินไปนะเพียงแต่ว่าทั้ง2กรอบนี้ก็มีนัยยะเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ตอนนี้เราเห็นอยู่4ชั่วโมงนะครับเป็นขาลงมาแบบนี้ รอให้เสียเทรน4ชั่วโมงก่อนก็ได้นะแล้วเราก็ค่อย follow buy ก็สามารถที่ จะดูว่าปลอดภัยกว่าเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ราคากำลังพยายามยืนอยู่นะครับทีนี้ใน4ชั่วโมงเนี่ยถ้าราคาปรับไปขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะขึ้นได้มาถึง 2,675 นะครับ จะเป็นแนวต้านชุดนี้และ supply ก้อนนี้นะครับ ที่ราคาเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นมา test ต่อก็เป็นได้นะครับ จุดตรงแถว 75 ผมตีไว้เนื่องจากมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญนะครับ ต้าน 1 2 3 แล้วนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปแล้วไม่ผ่านแนวต้านหลุดลงมา เราก็จะได้ follow sell กันต่อ แต่ถ้าราคาปรับตัวขึ้นไปแล้วชนะแนวต้านนี้นะ ยืนต่อก็เป็นได้เป็นภาพนี้แล้วกลายเป็นการ sideway ในกรอบใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ทุกคนกรอบแบบนี้เลย 70 ถึง 50 ประมาณเนี่ย 7,000 จุด นะครับ อันนี้คือภาพมุมมองของ 4 ชั่วโมง ทีนี้ในมุมมองถัดไปเราไปดูของ 1 ชั่วโมงกันเลยดีกว่านะครับ 1 ชั่วโมงตอนนี้เริ่มออกข้างชัดเจนมากๆแล้วนะครับ บ่งบอกว่าเฮ้ยแรงซื้อแรงขายเนี่ยสู้กันจริงๆ และถ้าวันนี้นะฮะราคาเนี่ยเขาปรับตัวลงต่อได้แบบนี้อาจจะได้ follow sell สั้นๆนะครับ ในชุดนี้นะครับ เราจะเห็นได้ชัด ใน 30 นาทีนะครับ เราอาจจะได้ follow sell สั้นๆกันนะครับ ลงมาข้างล่างแบบนี้ก็ได้ นี่คือมุมมองแรก มุมมองถัดไปถ้าราคาเนี่ยยืน 50 ได้จริงๆ ไม่หลุดนะครับทุกคน ไม่หลุดนะครับ ขออนุญาตไปดูที่ 1 ชั่วโมง ไม่ยอมหลุดเลยนะฮะ ราคาก็พยายามขึ้นต่อแบบนี้ นะครับ สร้างโซนไว้แบบนี้นะครับนี่เราสามารถที่จะย่อบายขึ้นไปต่อ ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังนะเขายังไม่ได้ทำเทรนขึ้น แต่พยายามนะทรงราคาตอนนี้คือพยายามยกโลนะครับ แต่ว่าไม่ได้ ยังไม่ได้ทำไฮใหม่ ฉะนั้นเราจะรอภาพนี้ก็ได้นะครับ เราจะรอภาพนี้ก็ได้นะครับสำหรับถ้าราคาไม่ลงมาแล้วนะครับ อาจจะบายได้ถึงนี้ก่อน 75 72 แถวนี้แหละ ครับ 7572 ก่อนนะครับ แล้วถ้าราคาเนี่ยเขายังมีแรงซื้อขึ้นต่อ follow buy ขึ้นต่อได้เลยครับสำหรับภาพนี้ สำหรับภาพนี้นะ นี่ แล้วย่อน้อยอย่างเงี้ยขึ้นไปต่อนะครับ ภาพนี้ได้ นะครับสำหรับภาพนี้ก็สามารถพิจารณาเทรดได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ทองคำเนี่ย ราคาทรงตัวอยู่แถว 2650 ใช่ไหม คือราคาทองเนี่ยยังคงนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงรอนะครับผลอัตราดอกเบี้ยจากทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ทำให้ เกิดการแรงซื้อแรงขายแค่ช่วงเวลานี้เกิดการไซด์เวย์ในกรอบใหญ่ แสดงว่านักลงทุนรายใหญ่เนี่ยยังคงลังเลอยู่นะครับ ยังคงมองแล้วก็คาดการณ์อยู่ว่าจะมีจังหวะหรือราคาช่วงไหนที่สามารถเข้าเทรดได้ไหมนะครับ เข้าทำกำไรได้ไหม ประมาณนี้นะครับ มุมมองวันนี้มีประมาณนี้นะครับ ถามว่าหน้าเทรดไหนได้เปรียบเนี่ยต้องบอกว่า sideway นะครับ อยากให้ สังเกตพฤติกรรมหรือว่ารอ confirm ที่ชัดเจนก่อนก็ได้ในการเทรดนะครับในช่วง sideway นี้นะครับลงถ้าลงต่อมีแรงขายลงต่อเรา follow เลยครับ follow จนถึงไหนถ้าเกิดการเบรกเสียเทรนเมื่อไหร่เราหยุด sell ครับเราหยุด sell แล้วก็ พิจารณา confirm buy ได้นะครับแต่ถ้าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อนะครับให้สังเกตแนวต้านถัดไปเรื่อยๆนะครับถ้าราคาเจอแนวต้านถัดไป แล้วนะครับไปต่อได้ย่อน้อย เริ่มมีสัญญาณบ่งบอกว่าเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาเราก็จะ follow buy ต่อแบบนี้ก็ได้และใช้แนวต้านเป็นแนวรับใหม่นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้จริงๆถามว่าตรงแถวชุด6กว่าเนี่ยเป็นแนวต้านไหมเป็นแนวต้านนะ65เนี่ย64 65 64แล้วกันเนาะเมื่อวานติด64แล้วลงมานะครับ ถ้ากลับขึ้นไปยืน64ได้ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับเหมือนกันนะครับนี่แนวรับแนวต้านใหม่ที่ตีให้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับมุมมองทองคำวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อนะครับช่วงวันตลาดบ่าย 3 โมงและตลาดค่ำตอน 3 ทุ่มครึ่งแล้ววันนี้มีข่าวด้วยนะครับทุกคนก็ลองพิจารณาเทรดกันในจุดโซนต่างๆที่ผมแจ้งไว้แล้วไปตีกรอบตีโซนของพี่ๆไว้นะครับเพื่อที่จะ support นะครับในการเข้าเทรดของพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth